วิวัฒนาการ DNA คุณพร้อมที่จะรวมคลื่นความถี่สูงไว้ด้วยกันหรือยัง วันที่ 16 สิงหาคม 2025 เพื่อนที่รัก ขณะที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม พลังงานต่างๆกำลังเปลี่ยนแปลงเพื่อเตรียมเราให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน พอเท่า 88 เมื่อเร็วๆนี้ได้เติมพลังแห่งรหัสแสงอันทรงพลังลงใน DNA ของเรา เร่งปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในตัวเรา ภายใต้คลื่นความถี่ 9 ปีสากลรหัสแสงเหล่านี้กำลังขยายศักยภาพของเราสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ การตื่นรู้ใหม่และการเข้าถึงระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น คลื่นความถี่ 9 ปีสากลนั้นล้วนเกี่ยวกับมนุษยธรรม การปลดปล่อย ความสมบูรณ์และการตระหนักรู้ระดับโลกขณะที่เราก้าวเข้าสู่ช่วงระยะนี้ เราอาจรู้สึกถึงความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ และการเชื่อมต่อกับส่วนรวมมากขึ้นแต่ก็มีความต้องการที่จะละทิ้งวิถีชีวิตแบบเก่าๆด้วยเช่นกัน รหัสแสงจากพอเท่า 88 น่าจะกระตุ้นศักยภาพของ DNA ของเราให้สามารถเข้าสู่สภาวะการรับรู้ที่สูงขึ้น ช่วยให้เราเข้าถึงระดับใหม่ของสัญชาตญาณ ความคิดสร้างสรรค์และการแสดงออก สำหรับผู้ที่มีความไวต่อพลังงาน การเปลี่ยนแปลงพลังงานเหล่านี้สามารถแสดงออกมาทางร่างกายได้หลากหลายรูปแบบ คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างรุนแรงหรือรู้สึกอ่อนเพลีย ขณะที่ร่างกายของคุณกำลังปรับตัวเข้ากับความถี่ใหม่และผสานรวมรหัสแสง อาการปวดหัวหรือความรู้สึกกดดันในศีรษะ โดยเฉพาะบริเวณกระหม่อมหรือดวงตาที่ 3 ก็อาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน ขณะที่ศูนย์พลังงานของคุณถูกกระตุ้นและปรับเทียบใหม่ บางคนอาจมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ หรือมีอาการปวดข้อและกล้ามเนื้อตึง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าโครงข่ายพลังงานของร่างกายกำลังถูกปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับความถี่ที่สูงขึ้น เนื่องจากรูปแบบผลึกเก่าๆเป็นจุดแตกหัก ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้ที่มีความไวต่อพลังงานจะรู้สึกควบคุมไม่ได้ หรือมีความไวต่อแสง เสียง หรือสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามากขึ้นในช่วงเวลานี้ ความไวที่เพิ่มขึ้นนี้อาจเป็นสัญญาณว่าพลังงานของคุณกำลังปรับเข้ากับอาณาจักรอันละเอียดอ่อนมากขึ้น ช่วยให้คุณกักเก็บอนุภาคแสงไว้ในร่างกายได้มากขึ้น เมื่อเราผสานรวมรหัสแสงเราอาจรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายที่มากขึ้น ความปรารถนาที่จะรับใช้ผู้อื่น และการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับภารกิจของจิตวิญญาณ พลังงานแห่งเดือนกันยายนน่าจะสนับสนุนเราในการยึดเหนี่ยวความถี่ใหม่เหล่านี้ ช่วยให้เราหลอมรวมศักยภาพที่แท้จริงของเราและดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับตัวตนสูงสุดของเรา การเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งที่เกิดขึ้นในโครงสร้าง DNA หลายมิติของเราเป็นผลมาจากรหัสแสง ที่กระตุ้นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของเรา ในขณะที่เราก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ สิ่งสำคัญคือต้องมั่นคงมีศูนย์กลาง และเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของเรา คุณอาจต้องการฟัง การเปิดใช้งานการลงกราว ซึ่งเปิดให้ใช้งานได้ฟรีในระดับหนึ่งของคลังการเปิดใช้งาน 3D ถึง 5D ขณะที่เราก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งการหลอมรวมนี้ การกระตุ้นนี้มีประโยชน์มากที่สุดในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ความท้าทายส่วนบุคคลการได้สัมผัสกับการปลดปล่อยพลังงาน และช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตโดยทั่วไป มันจะเชื่อมโยงคุณเข้ากับแกนกลางของโลกทางพลังงาน และก่อให้เกิดความรู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลาย และสมดุลภายในคุณยังสามารถฝึกการกระตุ้น Supporting Physical Integrity และ Nervous System Overload หรือ Daily Cellular Regeneration ในส่วนกิจกรรมประจำของห้องสมุด เพื่อการผ่อนคลายและสมดุลทางร่างกายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเราก้าวไปข้างหน้าเราอาจสัมผัสได้ถึงพลังที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างเข้มข้น ความไวที่เพิ่มขึ้นและความรู้สึกถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วในไทม์ไลน์ใหม่ นี่คือช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรองตนเอง การปฏิบัติธรรม และการเชื่อมต่อกับผู้ที่มีแนวคิดเดียวกันที่สนับสนุนการเดินทางของคุณ การทำงานร่วมกันและการยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะช่วยให้เราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกร่วมกัน และเผยให้เห็นถึงความเป็นจริงที่สดใสและเปี่ยมด้วยความรักมากขึ้น อดทนและใจดีกับตัวเองในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงนี้ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ขอให้เป็นวันที่ดี และคอยติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ต่อไปด้วยรักจากใจ เราคือหนึ่งเดียว ดีอีโก้ อีเบอร์แมน ด้วยรักและขอบคุณ